Fuck you! 強く刻んで
ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่จิซุรุนะเดินเข้าไปจูบจุ๊บจุ๊บกับคาซึยะนะว่าพึงพอใจระดับที่227สลวนสวรรค์กับเธอคนนั้น39ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่จิซุรุนะไปดูดปากคาซึยะนะคาซึยะก็ตกใจขืนหน้าแดงนะลูกาจังก็ตกใจนะคิเบะก็ตกใจนะโอเฮก็ตกใจนะพ่อแม่คาซึยะก็ตกใจนะที่ภูมิใจในตัวลูกนะส่วนย่าของคาซึยะก็ตกใจนะมามิก็ตกใจนะทุกคนทั้งหมดตกใจกันหมดเลยนะจิซุก็ยังดูดปากคาซึยะไม่เลิกนะคาซึยะก็จิซุก็ขืนนะเอาแบบอืมนะก็ยังดูดปากกันไม่เลิกนะจนดูดปากกันเสร็จแล้วนะจิซุก็เขินหน้าแดงเลยนะจิซุก็ยังเขินหน้าแดงเหมือนตูดหมาเหมือนเดิมนะคาซึยะก็เขินเหมือนกันนะคิเบะก็ตกใจนะย่าของคาซึยะก็ยิ่งมาตกใจนะจิซุก็ยังเขินอยู่นะคาซึยะก็เขินเหมือนกันนะเมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกเขินกันสักทีวะเนี่ยอีดอกจิซุก็เกินน้ำลายแล้วก็พูดขึ้นว่าต้องขอโทษทุกคนด้วยค่ะที่ฉันหลอกมาตลอดฉันเป็นแฟนให้เช่าค่ะมิซึฮาระจิซุรุเป็นชื่อปลอมส่วนชื่อจริงคืออิจิโนเซะจิซุรุค่ะต้องกราบขออภัยที่สร้างความกังวลและความลำบากใจอย่างยิ่งด้วยค่ะแต่แรกเริ่มมันเป็นแค่งานเท่านั้นที่ฉันเป็นแฟนส่วนคาซึยะเป็นลูกค้าค่ะแต่ทุกครั้งฉันก็รู้ถึงความอ่อนโยนของเขาได้รู้จักตัวตนของเขาว่าจะรู้ตัวอีกทีฉันก็มองเขาเป็นคุณลูกค้าไม่ได้อีกแล้วค่ะขอโทษอีกครั้งนะคะที่ฉันไม่สามารถตอบคำถามได้ให้ทันทีเพราะเรื่องประเด็นประดังเข้ามาจนหัวเขาขาวโพลนค่ะแม้ทุกท่านอาจจะยังสับสนแต่อย่างที่ท่านเห็นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะตอนนี้ฉันเป็นแฟนตัวจริงของคุณคาซึยะค่ะคาซึยะก็ตกใจนะทำอะไรไม่ถูกนะทุกคนก็ตกใจอ่ะอืมนะโดยเฉพาะมามิจังนี่ตกใจยิ่งกว่าใครนะมามิจังบอกหน่อยอีเด้อกูจะตบแม่มึงว่าพึงพอใจระดับที่228สรุปสวัสดิ์กับเธอคนนั้น40ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่จิซูนะพูดขึ้นมาว่าตอนนี้ฉันเป็นแฟนตัวจริงของคุณคาซึยะค่ะทุกคนก็ตกใจอ่ะอืมนะทำอะไรไม่ถูกนะคาซึยะก็เอาอืมจิซูก็เอาอืมนะแล้วก็ตบไปที่ไหล่คาซึยะแปะแปะจิซูก็บอกว่านะคาซึยะก็เอาอืมนะแล้วก็พูดกันว่าเอ๊ะ คาซึยะก็บอกใช่แล้วล่ะ จิซูก็บอกอีดอกมึงก็เล่นใหญ่นะกูให้50 บาทมึงเล่น500คาซึยะพูดอ่ะจากนี้ไปเราจะไม่ขัดความกับความรู้สึกของคุณซายุแล้วลูกาจาก็ตกใจเอาอืมนะลูกาจาก็พูดว่าเดี๋ยว มามิจังก็พูดขึ้นมาเดี๋ยวก่อนสิอีดอกเมื่อกี้นี้มองไม่ค่อยเห็นนะจูบกันจริงหรือไหนจูบกันอีกรอบสิอีดอกคาซึยะก็ตกใจนะจิซุก็ตกใจนะมามิจังก็พูดแค่แกล้งทำเป็นจูบหรือเปล่าฮะอีดอกแต่หอมแก้มแทนได้ไงอะถ้าเป็นแฟนเช่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่อาจจะทำกบเกลื่อนอีกก็ได้ใช่ไหมล่ะคาซึยะก็ตกใจแล้วพูดความในใจขึ้นมาอีมังมิมึงอีกแล้วเลยมึงเกือบมาแล้วเกือบ มามิจังก็ยังพูดอยู่เนะคิเบะจังก็ไม่เห็นใช่ไหมคิเบะก็ตอบกลับแบบ ก็จริงนะคาซึยะก็อืมนะ ส่วนย่าของคาซึยะก็มองไปที่จิโร่จิโร่ก็อืมนะแล้วก็หันไปที่คาซึยะนะคาซึยะก็เขินหน้าแดงตกใจนะจิโร่บอกจ้องอีกรอบนึงคาซึยะบอกงะจิโร่ก็จับมือคาซึยะนะคาซึยะก็ตกใจเอ๊ะแล้วก็ดึงแขนคาซึยะมานะแล้วก็จับตัวคาซึยะนะคาซึยะบอกอ่ะติ๊ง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 คาซึยะก็ยังร้องอยู่นะอ่ะอ่ะตายจิโร่ก็จะทำท่าจูบคาซึยะอีกรอบนึงนะแล้วก็จูบไปอีกรอบอ่ะติ๊ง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  คือเลยก็ยังร้องอยู่นะอ่ะแต่นั้นหำคาซึยะก็แข็งนะเงอะมามิจะก็ตกใจนะคิเบะก็ตกใจนะหัวหิก็ตกใจลูกะก็ตกใจนะจากนั้นก็จูบกันเสร็จนะคาซึยะก็ล้มคุกเข่าไปนะจิซุก็หันไปมองไปทางคุณย่าแล้วก็พูดขึ้นมาว่าอย่างไงคะยังไม่พอใจมึงอีดอกอีดอกหัวหิก็บอกว่าเจ๊เค คิเบะก็บอกว่าเห็นชัดเต็มตาเลยมามิจังก็กัดฟันนั้นหน่อย จากนั้นพนักงานก็พูดว่าคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าท่านอื่นอยู่ด้วยนะครับขอความกรุณาจิโร่ก็ตกใจอำอืมนะจากนั้นย่าของคาเซ่ก็อำอืมนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าดิฉันต้องขออภัยที่สร้างความวุ่นวายด้วยค่ะพวกเราจะไปแล้วค่ะอีหนังหมาคาซึยะคุณจิซุแต่งตัวแล้วเจอกันที่ห้อง8504นะจากนั้นก็เป็นความพึมพำในใจของใครสักคนนะแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็อธิบายเรื่องต่างๆโดยคร่าวให้ท่านฟังไม่ใช่เรื่องกลบเกลื่อนที่เต็มไปด้วยคำโกหกการพบกันของพวกเราทั้งเรื่องมหาลัยเดียวกันอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันเรื่องนักแสดงที่มาที่ไปของการทำหนังช่วงวาระสุดท้ายของคุณซายุริที่ว่ามาแทบทั้งหมดมิซึระเป็นคนเล่าย่าถามเป็นครั้งเป็นครั้งและทุกครั้งมิซึระก็ตอบกลับออกไปด้วยความจริงทั้งหมดส่วนเราทำได้แค่แสดงออกตามบทสนทนาเท่านั้นใช่แล้วหลังจากตอนนั้นพวกเราบอกความจริงแทบทุกอย่างตลอด2ชั่วโมงเรื่องตั้งแต่ก่อนคุณซายุริเสียเรา2สัปดาห์จนถึงตอนนี้ยกเว้นเรื่องโกหกเรื่องเดียวเรื่องที่พวกเราคบกันจริงๆอย่างนี้นี่เองเรื่องมันเป็นแบบนี้สินะเข้าใจแล้วล่ะจากนั้นย่าก็พูดขึ้นมาว่าถึงจะเพื่อคุณซายุริแต่ย่ากลับเดือดไม่ยอมฟังความและต่อว่าออกไปยกโทษให้กับอารมณ์ร้อนจากความแก่เฒ่าของย่าทีขอโทษที่สงสัยเธอนะขอโทษจริงๆนะคุณจิซุรุจิซุรุก็ตอบกลับไปว่าอ่ะไม่หรอกค่ะจากนั้นย่าก็พูดขึ้นมาแล้วก็ ย่าก็ไปต่อยหัวคาซึยะว่าโอ๊ยกูเจ็บอีดอกย่าก็ตะโกนว่าเองนั่นแหละพวกเองไม่บอกข้อมูลถูกๆให้หนูมามิเข้ารู้อะถึงได้เข้าใจผิดไม่เข้าเรื่องเนี่ยงั้นก็ได้เวลาเข้าเย็นพอดีเลยเดี๋ยวย่าช่วยอธิบายกับทุกขอบคุณค่ะคือปล่อยไว้แบบนี้ทุกคนกินข้าวไม่ลงแน่จิ๊บก็ตะโกนขออภัยจริงๆค่ะเอาหน้าเอาหน้าทุกคนเขาก็รอแย่แล้วแล้วเนอะนั่นสิค่ะจากนั้นคาเซก็ขืนหน้าแดงแล้วก็แฟดไปถึงตอนที่จูบกันนะคาเซก็อึมนะจากนั้นทุกคนก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะย่าของคาเซก็พูดขึ้นมาว่าฉันรู้เรื่องมาแล้วเดี๋ยวเล่าข้างในแม่ของคาเซยะก็ตอบว่าได้ค่ะคาเซยะผมแกแห้งหรือยังไม่เป็นไรนะจากนั้นมามิจาก็แอบดูนะแล้วก็กัดฟันนะหน่อยพวกมึงจะอยู่กันสุขสบายเกินไปแล้ว กูจะให้พวกมึงอยู่เป็นทุกข์อีดอก
ตะวันลับลาไปอยู่ที่ไหน เธอบอกกับฉันค่ำคืนจะผ่านพ้นไป แต่ถ้าในทุกๆวันมีแค่เพียงแต่สีเทาหมดและจะแสงดวงดาวเริ่มจะจางหาย เธอบอกฉันไม่มีสิ่งใดต้องกลัว วันที่ฉันไม่เหลือใคร เธอก็เป็นหนึ่งเดียวตรงนี้เคียงข้างกัน ในวันนี้ต้องบอกออกไปสักที เธอช่วยฟังความรู้สึกนี้ที่มีจะได้ไหม อยากจะบอกมาตั้งนานแล้ววันนี้ก็เป็นใจ ถ้าเธอพร้อมฉันเพียงอยากบอกไปให้เธอแล้วทั้งใจเธอเก็บไม่ว่าเมื่อไรไม่ว่าที่ใดจะยังมีเสียงของเธอตามฉันจนเจอ เติมเต็มความว่างและทำให้ฉันยิ้มได้ให้ไว้เธอเห็นหรือเปล่ามีแสงประกายจากเราเพียงแค่มีกันมันก็พิเศษ เธอคือสวรรค์และทำให้ฉันยิ้มได้ Ring of Light เธอเป็นเพลงที่คอยกล่อมให้หลับฝัน Get the target on เธออยู่เคียงข้างกันเรื่อยมา เพราะฉันมีเธอตลอดมา